สบายดี สวัสดีพี่น้องป้องปายเด้อ อยู่กับช่องนาวินเชโนเหมือนเก่าเหมือนเคย มื้อนี้สิพาออกไปทางหลังบ้าน ลูกชายข่อยสิว่าพาไปเบิ่งฮังมิม เพิ่นว่า ไปเอาฮังมิมให้แน่ <coughs> ม่อนฮั้วก่อน ม่อนฮั้วก่อน ไปก่อนบาดนี้ เดี๋ยวพบกันอีก ย่างเลาะแคมหนองก่อนพี่น้อง เบิ่งต้นมะพร้าว มะพร้าวแคมหนอง พู้นทางหน้าพู้นแหละ บ่อนฮังมิม บ่อนไกลๆ พู้น ย่างก่อนได้ไหม สิพาไปนะ ไปทางใด ไป ย่าง ย่างก่อนเลย เออ อันนี้หนอง หนองข้างบ้านเด้อ หนองเขา ไปทางพู้นแหละ มีแต่ต้นไม้ฮ่มเย็นดี โอ้ ทางหน้านี่มีกกมะกอก เบิ่งมะกอกก่อนพี่น้อง มีมะกอกบ่ หล่นงัวกินเบิดแล้ว มีแต่ในมัน งัวกินเบิดแล้ว หมากสุกมันน่ะ หมากมันอยู่เทิง บ่หล่นมา หล่นลงมาก็งัวกินเบิด บ่แพ้งัว ต้นไม้ใหญ่ กงไฮใหญ่อันนี้ฮะ ไปทางพี้แหละ พู้น ผู้เพิ่นเคยมาพาไปทางนี้ โอ้ มีต้นมะพร้าวงามๆ แถวนี้ อยู่สูงบ่สูงส่ำใด
สูงบ่สูงหลาย
ไปย่าง อันนี้หนองน้ำ หนองบ่อนเพิ่น ลูกชายข่อยเพิ่นมาสอนปลากัด มาเอาปลากัดอยู่ตลอด ใส่ฮังหยังอันนี้
อันนั้นใส่แว่นเบิ่งเลย อัน
อันนี้มันฮัง
บินออกไปอยู่เด้
อันนี้มันฮังเผิ้งได้นี่นะ บ่แม่นฮังมิมได้ ฮังเผิ้งได้นี่
บ่กล้าเอาซะ
เออ
ฮังหยังอันนี้ฮะ
นี่ดำๆ อ่อนตอนอยู่พี่น้อง บ่แม่นฮังมิมเด้อ นี่ฮังเผิ้ง นี่ เผิ้งมาจับอยู่กับมะม่วงนี่ มันหาก็มาจับอยู่ บ่ทันเป็นฮัง บ่ทันเป็นหัวน้ำซ้ำอันนี้ฮะ
เป็น
ยังบ่เป็น
เขายิง บักเอ็มยิงมันยังไหล มิมคือเผิ้งอันนี้ฮะ
เผิ้งอันนี้บ่แม่นมิม
มิมมันเป็นแบบใดซะ
มิมตัวน้อยๆ กว่านี้ ฮังน้อยกว่านี้
จับได้จังกล้าเอาบ่ฮะมิม
เออ ลูกชายข่อยพามาเบิ่งว่าฮังมิม มาเบิ่งแล้วบ่แม่นฮังมิม พี่น้อง ฮังเผิ้ง อยู่ต้นกกมะม่วงนี่แหละ อันนี้หนอง หนองบ่อนเพิ่นมาสอนปลากัดปลาหยังให้อยู่นี่ เดี๋ยวให้ถ่ายเบิ่งก่อนรอบๆ
แม่งถือเปิดตอดสองโต มันตอดตัวเขาไม่อยากเขา
มันเป็นหางเผิงเด้อพี่น้องเด้อนี่
โอ้ลันเลย
เด็กน้อยเพิ่นบ่ฮู้ว่าหางเผิงหางมิมมาเบิ่งเป็นหางเผิง หาก็มาจับอยู่ บ่ทันเป็น
ทั้งไงจะได้มาเอา
หางเป็นน้ำซ้ำดอก เด็กน้อยดื้อเอา มักทุนมายังมายิงหางมันแหละ
มันเลยตอดแล้วนี่
มันไล่ตอดแล้ว
ตอดสองโต
เจ็บบ่ แม่ลงสอนประกัดไปได้ไหม แม่ยังได้ประกัดบ่บัดนี้
บ่เห็นบ่มีประกัดทางฟ้าเลย
จะหางดำบ่
มีแต่ประกัดตา
อันนี้น้อง
ลงไปเบิ่งประกัด
สระน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะบ่อนนั้น ลูกชายคอยมาสอนประกัดเพิ่นมาเห็น มาประกัดไปยังอยู่นี่เพิ่นเห็นหาง เพิ่ม หางเพิงเพิ่นเลยบอกให้มาเบิ่งนะมาเอาให้แน่ มาแล้วมันนั่นนะ เอายังบ่ได้
สูง
มันยังน้อยเพิ่งบ่เป็นหาง
บ่เป็นทางบ่เหลือมัน นี่ หังกะเอากวนยิงมัน ยังเห็นหังมัน
หางน้อยๆอยู่พุ่นน่ะดำๆเลยแนมไกลๆหั่น
เอาเพิ่งอยู่ลุมดินดูเอาได้ปะ
สำนี้แหละหางเผิงพี่น้อง หางยังบ่ใหญ่หางยังน้อยๆอยู่
ตอนสอนประกาศเห็นเผิงบินอ้อมเนี่ย เอามาเอาเผิง
อันนี้หางเผิง
เอาให้เอาได้ทั้งเผิง เอาได้ไหม บินออก
อยู่รอบๆบนแถวหางเผิงอยู่นี่มีแต่หนองน้ำเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยหนองน้ำ
มีเส้นสีน้อง
บ่มันอยู่ กลางบ้านมันมีต้นมะพร้าวบางอย่างอยู่
เอา
ใกล้ๆเฮือนคน ปลากลับเมื่อบัดนี้ พามาเบิ่งหางเผิง
เดี๋ยวเมื่อเดี๋ยว
เอายังบ่ได้หางยังน้อยหางยังบ่ใหญ่ไป
อันไงเนี่ย
หางใหญ่จังเอา
ฮะ
หางใหญ่จังเอา มันยังบ่เป็นหาง
จะเอาได้ที่
เอาได้แล้วสำนี้
หางเผิงจะเอานิ่ม
หางเผิงอันนี้
ไงสำในหางสำนี่นะ
ขอบคุณขอบใจเด้อนำพี่น้องพี่ปานาอาเด้อที่เข้ามาชมคลิปเด้อ ขอจบคลิปสำนี้แล้วครับเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆ